ค่ะ
วันนี้วันพระใหญ่วันสำคัญอีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
วันอาสาฬหบูชา แต่ต้องบอกก่อนนะ วันพระใหญ่วันนี้มันเป็นวันพระที่หลายๆคนเริ่มถามเรื่องของกระแส กระแสของความศรัทธามันกำลังท้าทาย มันกำลังหลายๆคนกำลัง ชั่งใจว่าเอ๊ะจะยังไงกันต่อดี เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นใหญ่ก่อนหน้านี้เราจำกันได้วัดไร่ขิง อันนี้มีประเด็น
ค่ะ
แล้วตามมาด้วย อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพเจ้าคุณอาจ ที่มีเรื่องของการลาสิกขาบทสึกไปนะครับ แล้วก็หายเงียบไปณขณะนี้ แต่ว่าจากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ย โทรศัพท์ของสีกาคนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตเจ้าคุณอาจเนี่ย มีทั้งภาพมีทั้งคลิปกว่า แปดหมื่น ภาพทีเดียว คือคุณผู้ชมครับพอเป็นแบบนี้แล้วเมื่อวานนี้เราได้เห็นเหมือนปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระผู้ใหญ่หลายรูปหลายวัดดังเนี่ยสึกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย มันก็จะมาซึ่งคำถามเหมือนกันเชอรี่
ค่ะ
ภาพที่หลุดคลิปที่หลุดการสึกของพระผู้ใหญ่ วัดดังๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม คำถามต้องบอกเป็นคำถามตัวโตๆที่หลายคนก็เฝ้าติดตามกันอยู่เหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าสะเทือนวงการสงฆ์ของประเทศไทย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่ถ้าไปดูนะประวัติของแต่ละรูปเนี่ยนะคะที่พระสงฆ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับสีกากอหรือว่าสีกากอฟที่เป็นข่าวเนี่ยนะ เปรียญธรรมเก้าประโยค เปรียญธรรมห้าประโยคคือ แต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าศึกษาชั้นธรรมเนี่ยในระดับสูงทีเดียวแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปาราชิกเกี่ยวกับเรื่องของการไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวกันได้อย่างไรอันนี้เป็นคำถามอยู่เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่อ่านมานักวิชาการทางด้านพระพุทธศาสนาเองก็บอกว่า
ครับ
คือพระแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยนะคะ มักจะบวชเรียนกันมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย
คือสามเณรน่ะเอาง่ายๆยังไม่ถึงยี่สิบก็เป็นบวชสามเณรกันก่อนบวชเณรกันมาแล้วก็บวชกันแล้วก็บวชต่อจากสามเณร
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บรรพชากันมาเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าคือแต่ละท่านเนี่ยคือบวชนานไง
อืม ค่ะ
บวชมาแล้วทีนี้คืออยู่ศึกษาฝ่ายพระธรรมแต่พอมาเจอในเรื่องของสีกาที่เป็นกิเลสมายั่วยวนแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามมาจนถึงอย่างที่เราเห็นในข่าวอย่างทุกวันนี้แหละนะครับก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนที่สุดว่ามันก็เป็นความท้าทายกับโลกกระแสปัจจุบันเอ๊ะแล้วคนเนี่ยยังจะมีการนับถือเรื่องของศาสนายังคงทำบุญตักบาตรอยู่ไหมคือก่อน จะไปนั่นนะขอเอาคำพูดจำขึ้นใจเลยนะของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วตอนที่ไปสะสางคดีเรื่องของทิดแย้มวัดไร่ขิงเนี่ยท่านบอกแบบนี้ว่าเรื่องของ
ค่ะ
ทิดแย้มหรือเรื่องของเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลแต่ว่าศาสนายังต้องคงอยู่ไง
ค่ะ
ศาสนายังต้องคงอยู่การนับถือศาสนาการทำบุญตักบาตรการทำกิจวัตรต่างๆของพุทธศาสนิกชนที่ดีก็ยังคงต้องมีการปฏิบัติวัฏฐากกันต่อไป
ค่ะและล่าสุดเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวมีการเตรียมแถลงข่าวอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะที่วัดใหม่ยายแป้นเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะคะเพราะว่ามีข่าวกรณีที่อาจจะมีพระลูกวัดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสีกาก่อด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามกันเพราะว่าเราส่งทีมข่าวเนี่ยนะคะไปติดตามสถานการณ์แล้วก็ภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมติดตามกันแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งกรณีก็คือในส่วนของพระที่จังหวัดพิษณุโลกมีรายงานเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็สึกแล้วเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้มีการประชุมร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงเจ้าอาวาสวัดด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
คือตอนนี้พระองค์นั้นที่บอกว่าสึกไปหายตัวอย่างไร้ร่องรอยนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้กันค่ะ
อืม หายตัวใช่ ครับ ก็อย่างที่บอกไปวันนี้วันสำคัญวันหนึ่งของทางพระพุทธศาสนานะ
ค่ะ
วันอาสาฬหบูชา แต่ก็ยังเรายังเห็นภาพพุทธศาสนิกชนเนี่ยทำบุญตักบาตรนะครับ แล้วก็เข้าวัดในการทำบุญกันอยู่ในวันนี้นะครับ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ครับ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระรัตนตรัยนั้นเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ ทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระคติธรรมความว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นปฐมเทศนานั้น คือวิธีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปดหรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ทั้งนี้จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าท่ามกลางสถานการณ์เทคโนโลยีการสื่อสารอันรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ความสงบสุขในโลกกลับถดถอยเสื่อมทรามลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะทุกคนจำต้องทนอยู่ในวังวนแห่งความรู้สึกชิงชัง ก้าวร้าวและตึงเครียด โดยเหตุเสพคุ้นกับข้อมูลเท็จ การส่อเสียดคำหยาบคายและความเพ้อเจ้อจนกระทบกระเทือนสุขภาพจิต ท่านทั้งหลายจึงควรคิดหันมาศึกษาพิจารณาอริยมรรคแล้วมุ่งมั่นดำเนินจริยาไปบนหนทางแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ประการหนึ่งกล่าวคือ การปลูกฝังสั่งสมให้ตนเองและบรรดาสมาชิกในสังคม มีค่านิยมในการครองสัมมาวาจา ซึ่งก็หมายถึงการเจรจาชอบไว้ให้ได้อย่างมั่นคง ขอให้ช่วยกันเพิ่มพูนสติยับยั้งการสื่อสารของตนและคนรอบข้าง อย่าพลั้งเผลอหรือสนุกคะนองในการใช้มิจฉาวาจา ขอจงรักษาคำจริงและความจริงไว้ทุกเมื่อ
วันอาสาฬหบูชาค่ะนอกจากจะเตือนใจให้รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้วยังเตือนใจให้ทุกท่านตระหนักแน่วแน่ในอริยมรรคข้อสัมมาวาจาเพราะฉะนั้นหากท่านประสงค์ให้สังคมไทยร่มเย็นเป็นสุขจงหมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ก่อนวันเข้าพรรษา หนึ่ง วันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาก็คือเทศกันแรกธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่โกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ
ซึ่งการแสดงธรรมในครั้งนั้นทำให้พระโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันได้อุปสมบทเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์